จ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามา เบิ่งกบน้อยเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจสิเลี้ยงกบน้อย ยังบ่ทันได้หมดเด้อค่ะ ปีนี้ ยังมีขายอยู่ อืม สี่ห้าพันตัวอยู่ค่ะ เลี้ยงง่ายโตไวเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่ตายแล้วเด้อค่ะนี่จะซื้อไปนี่กายตายแล้ว กบน้อยตัวละ สองบาทหนึ่งบาทก็มีค่ะ มีหลายราคาอยู่สวน อยู่สวนพรเทพ ยังผลิตลูกออดขายลูกกบขาย ช่วงนี้ผู้ใดท่านได้กบไว้จะเลี้ยง เป็นอาหารตอนที่เกี่ยวข้าว ก็เชิญเลยเด้อค่ะ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดแปด ห้าหนึ่งห้า หก สาม หนึ่งแปด คุณสถาพรนะคะเนาะ สนใจ โทรมาหาได้ค่ะเด้อ กบงามสวยๆนี่ก็อยาก ให้เอาไปเลี้ยง บ่ตายแท้แน่นอนค่ะ กบแข็งแรงดี โตไว เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะเนาะจ้าสวัสดีค่ะ